สวัสดีครับพี่ๆ กลับมาพบกับผมวัดพระสวยนะครับ ลืมผมกันไปหรือยังครับเนี่ย ผม หว่านข้าวเสร็จก็พอดีก็ มีเรื่องธุระสำคัญเข้ามานะครับ ก็เลยยาวเลยนะครับพี่ๆ เป็นเดือนเลยครับ กว่าจะจัดการเรื่องอะไรเสร็จก็ รอเป็นเดือนกว่านะครับ แต่หลังจากนี้ก็ น่าจะเจอกันบ่อยขึ้นนะครับ ผมก็ จะได้ มีเวลาออกหาพระ เยอะขึ้นแล้วนะครับ อาจจะลงได้ทุกวันเหมือนสมัยที่ผมทำคลิปใหม่ๆเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับ นี่ครับผมเริ่ม ออกมา ครั้งแรกก็นี่ผมได้พระปิดตาจัมโบ้ปี 31 หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ วันนี้ถือว่าเปิดเลิศศักราชใหม่นะครับ เดี๋ยวผม แบ่งปันไปให้ครับ นี่ครับนี่ตะกรุดทอง องค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ คราบแป้งคราบฝุ่น ยังลอยๆฟูๆเดิมเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ผมได้หลวงพ่อแพรมา กี่องค์ไว้เนี่ย นี่ครับ3 องค์ 3 องค์ 4 องค์ที่อาจารย์ผมว่ามี4 องค์ นี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นปี 3940 นะครับ หลวงพ่อแพรเป็นสมเด็จ แล้วก็ เป็น รุ่นพิเศษนะครับ เป็นแพร 91 ปี หลวงพ่ออายุ 91 ปีนะครับ นี่ต่อโค้ดพิกุล นี่อันนี้เป็นเนื้อทองเหลือง แล้วก็ อันนี้ก็เป็น แพร 91 เหมือนกันนะครับ เป็นรูปหล่อ นี่ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะด้วยนะครับพี่ๆรูปหล่อ หลวงพ่อแพร91อายุ91ปี นี่ครับผมได้4ชิ้นเลยครับ วันนี้ผมใจดีแบ่งให้นะครับถือว่าเป็นการกลับมาคลิปแรกของผมนะครับนี่ครับ4องค์หลวงพ่อแพรนี่นะครับผมเอาแค่500ครับพี่ๆนี่ปกติผมขาย ปิดตาจัมโบ้องค์เดียวก็400แล้วนะครับนี่ครับ ชุดหลวงพ่อแพรนะครับ ศิษย์หลวงพ่อแพรเหมือนกันกับผมนะครับเช่าไปเก็บบูชาได้นะครับนี่ครับ4องค์นี่ผมเอาแค่500ครับ หลวงพ่อแพร ท่านเมตตาสูงนะครับ ต่อไปก็เป็นนี่ครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับเป็นรุ่นย้อนยุค เป็นรุ่นเพชรรุ่งโรจน์ครับองค์นี้ ฝังตะกรุดเงิน2ดอกครับ ขอเวลาผมแกะแป๊บหนึ่ง นี่ครับเป็นรุ่นเพชรรุ่งโรจน์ ปี35นะครับ นี่ ฝังตะกรุดเงิน คู่เลยนะครับ นิ้วมือสวยๆเลยครับ ตะกรุดเงินคู่นะครับ นี่ครับองค์นี้เอาแค่400ครับ นี่ ไม่รู้ว่ายังมีผู้ชมดูกันเยอะอยู่อีกหรือเปล่านะครับเพิ่งกลับมาครั้งแรกเอา400นะครับ นี่องค์นี้ก็เป็นรุ่น111ปีครับ ปี41ครับรุ่น111ปี พิมพ์จัมโบ้นี่ครับ5นะ องค์นี้ไม่ได้ฝังตะกรุดนะครับ องค์นี้เอา500ครับพี่ๆถือว่าสวยนะครับนี่111ปีเป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่องค์นี้แช่น้ำมนต์ครับ องค์นี้สวยเลยครับเอา500นะครับ พิมพ์ใหญ่500 บาท ต่อไปนี่ครับวันนี้ผมได้พระคำข้าวมาพร้อมกล่องเดิมจากวัดเลยนะครับอันนี้เป็นกล่องรุ่นแรกนะครับกล่องแบบนี้ ถ้าเป็นกล่องรุ่นหลังๆปีหลังๆก็จะเป็นกล่องใหญ่กำมะหยี่สีแดงครับ นี่ เป็นพิมพ์พระบาทขีดสวยครับนี่ครับสวยคมลึกเลยครับองค์นี้ นี่ หลายคลิปก่อน ใครเช่าผมไปก็ราคาถูกลงนะครับตอนนี้เริ่มขยับขึ้นมานิดนึงแล้วเหมือนกันนะครับ ผมออกสนามครั้งแรกผม ก็ยังตกใจอยู่นะครับว่าเริ่มขึ้นมาแล้วนี่ครับเห็นไหมครับพระสวยนะครับนี่ครับดูหน้า หลวงพ่อ นี่ครับพระบาทขีดนะครับเป็นพิมพ์พระบาทขีด พระบาทขีดสวยๆเลยครับดูหน้านี่ครับ นี่ จมูกสวยๆเลย สวยจริงนะครับองค์นี้นี่ครับ นี่ องค์นี้ผมเอา 1,400 บาทนะครับ นี่ครับสวยครับสวยทุกมิติเลยครับ ไม่มีบิ่นไม่มีกระเทาะนะครับ เอา 1,400 บาทครับ สมัยแรงๆโควิดใหม่ๆนี่อย่างนี้ต้องมี 2,000 นะครับพี่ๆนี่ครับ เอา 1,400 บาท ต่อไป นี่ครับเป็น คะแนน วัดประสาทนะครับเป็นคะแนนพิมพ์ใหญ่แต่ไม่ใช่เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นคะแนนพิมพ์ใหญ่นี่ครับเป็นพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของวัดประสาทเลยครับ ปกติวัดประสาทนี่ก็จะเอา วัดต่างๆมาสร้างล้อพิมพ์นะครับแต่ว่าพิมพ์นี้แกะ เป็นพิมพ์ของวัดประสาทเลยครับนี่ครับ ด้านหน้านี่ยังสวยนะครับนี่ครับ แต่ว่าด้านหลังนี่ พระกระเทาะไปนะครับนี่ครับ ถ้าพี่ๆท่านใดไม่ซีเรียสก็นี่ครับด้านหน้าสวยนะครับ นี่ครับ ผมเอาเบาๆเลยนะครับผมเอา400ครับองค์นี้ปกติถ้าสมบูรณ์ก็ต้อง 600-700 นะครับ ผมเอาแค่400 บาทครับ นี่ครับสวยครับ เอา400ต่อไปก็เป็นนี่ครับ สมเด็จข้างดาว เจ้าคุณเที่ยงนะครับวัดระฆัง นี่เป็นพิมพ์ปกโพพิมพ์ปกโพนี่หายากนะครับ เจ้าคุณเที่ยงนี่ สวยเลยครับสมเด็จข้างดาวเจ้าคุณเที่ยง แต่ว่าดูหน้าตานะครับมีรอยกดพิมพ์ไม่เต็มนิดนึงนี่ครับ ผมเอา400นะครับองค์นี้ สมเด็จข้างดาวเจ้าคุณเที่ยงวัดระฆัง นี่ครับ เอา700บาทครับ นี่ องค์นี้เป็นพิมพ์สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับเป็นปี31วัดบางขุนพรหมนะครับปี31นี่ครับ <coughs> จะมีจุดตรงนี้นะครับเอกลักษณ์31นี่ครับ เส้นด้าย ปี31สวยนะครับองค์นี้ตัดเครื่องนะครับนี่ครับไม่ได้ตัดมือ นี่นะครับตัดเครื่อง ถ้าตัดมือแพงนะครับปี31เนี่ยครับ องค์นี้ผมเอาแค่500ครับ ปี31พิมพ์เส้นด้าย เอา500บาทนะครับ อันนี้ก็ได้พิมพ์เส้นด้ายมาเหมือนกันนะครับบางขุนพรหมแต่ว่าเป็นปี39ครับ นี่ อันนี้ปี39องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับผมเอาแค่300ครับ นี่ สวยนะครับ ปี39พิมพ์เส้นด้าย นี่ครับ อันนี้เป็นคะแนน118ปีนะครับ นี่ คะแนน118ปีไม่มีกล่องนะครับแต่ว่าพระ สวยสมบูรณ์ครับ ไฟจ้าไปหรือไง นี่ครับ พระสวยสมบูรณ์ครับ นี่ องค์นี้เอา400ครับคะแนน108 118 ปี ปึ๊บ ต่อไปเป็น หลวงพ่อเงินครับรุ่นฟ้าคำลนครับองค์นี้นี่โหองค์นี้ดำปึ๊บเลยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ต่อโค้ดนะครับองค์นี้ ธรรมดาครับพระสร้างเยอะอาจ จะหลงโค้ดนะครับแต่ว่าดูโค้ดที่หน้าอกครับนี่ครับ พระสวยน่ารักเลยปี34ครับ สร้างจากเนื้อโลหะเก่านะครับดูครับ เนื้อดำเป็นขุมเลยครับ นี่ครับ เอาแค่300ครับองค์นี้ สวยสวยด้วยนะครับองค์นี้แล้วก็ราคาเบาๆเลยครับปี2534นี่ครับ เอาไปส่องดูเนื้อเพื่อปืนแตกได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ เอาแค่300นะครับรุ่นฟ้าคำลน อีกองค์เป็น กีบบัวหลวงปู่ทวดรศ200นะครับสร้างปี2525ครับ นี่ องค์นี้เป็นหน้าหนุ่มธรรมดานะครับนี่ ถือว่ายังน่ารักนะครับองค์นี้เอา300ครับ นี่ครับ เปิดมาใหม่ เปิดเบาๆก่อนเลยครับ เรียกพี่ๆกลับมาดูผมกันก่อนครับ อย่าเพิ่งหนีผมไปไหน ครับนี่โอครับองค์นี้เป็นพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเป็นรุ่นหลัง องค์นี้เป็นรุ่นบูรณะ อุโบสถนะครับกับรุ่น รวยเพิ่มพูนนะครับปี45องค์นี้ก็น่าจะปี45เหมือนกันนะครับบูรณะโบสถ์เนี่ย ทั้งคู่เลยนะครับเป็นมีปลากับไก่ น่าจะปี45องค์นี้ก็หลวงพ่อรวยหลวงปู่เพิ่มหลวงพ่อพูนนะครับมาปลุกเสกเนี่ยครับ องค์คู่นี้ผมอ๋อ ไม่เอาดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมแถมให้ดีกว่า ถ้าวันนี้ใครเช่าผม2รายการนะครับผมแถมให้ อีกองค์หนึ่งสมมุติว่าพี่ท่านใดเช่า2รายการนี้ผมก็แถมองค์นี้ให้ไปนะครับ ใครเช่าอีก2รายการผมก็แถมองค์นี้ให้ไปนะครับ นี่ ครับแถมเลยดีกว่าครับ นะครับพี่ๆหรือถ้าใครเกิน2รายการเดี๋ยวผมหาของแถมเพิ่มให้อีกนะครับ ขอบคุณพี่ๆมากนะครับช่วงที่ผมหายไปก็ถามไถ่ผมมาผมยุ่งจริงๆครับ เดี๋ยวคราวนี้เจอกันบ่อยขึ้นแน่ครับผมขอบคุณมากๆครับ